ไม่มีลูกเนี่ยส่วนใหญ่อันดับแรกมักจะโทษฝ่ายหญิงก่อนเลยไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นคนไม่มีน้ำยา ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันทำลูกไม่ได้แล้วมันทำให้เราไม่กล้าที่ยอมรับว่าเรามีปัญหาชีวิตเราก็จะหาความสุขยากนะปล่อยวางเรื่องความเชื่อบางอย่างลงบ้างก็ดีเหมือนกันผมเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์นะครับปัจจุบันก็ singer songwriter รวมไปถึงบริหารธุรกิจของ Baby and Mom ตอนนี้ก็แทบจะเป็น full time father มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเติมเต็มบทบาทชีวิตของเราอีกบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทของความเป็นพ่อการจะเติมเต็มบทบาทนี้เราต้องมั่นใจก่อนว่าเราจะเติมเต็มได้เราจะต้องมั่นใจก่อนว่าเรารับผิดชอบครอบครัวได้เงินก็ต้องมีความพร้อมเวลาตั้งใจทำมันให้ดีถึงจะเริ่มคิดที่จะมีลูก จริงๆมีลูกยากไม่ยากเนี่ยมันมองภายนอกลำบากเหมือนกันนะฮะมันไม่เหมือนกับอาการอย่างอื่นที่สังเกตอาการจากภายนอกได้การมีลูกยากเนี่ยสาเหตุที่มาจากฝ่ายชายมันคือสิ่งที่อยู่ข้างในบางคนนี่ร่างกายดีมากออกกำลังกายร่างกายกำยำมีสุขภาพร่างกายที่ดีแต่ก็เป็นคนที่มีลูกยากได้เพราะว่าพฤติกรรมของชีวิตที่ผ่านมามันไม่ใช่แค่หลักปี2ปีบางทีมันเป็นมา10ปี20ปีมันก็เลยมีผลให้คุณภาพของสเปิร์มเนี่ยมันไม่ดีเพียงพอที่จะมีลูกได้ง่าย เขาแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ <laughs> ถ้ามีความเชื่อแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันคนละครึ่งเลยอ่ะผู้หญิงครึ่งหนึ่งผู้ชายครึ่งหนึ่งเพราะไม่งั้นมันก็ไม่สามารถที่จะเกิดการปฏิสนธิกันได้ความเชื่อของคนที่เป็นครอบครัวแล้วก็ไม่มีลูกเนี่ยส่วนใหญ่อันดับแรกมักจะโทษฝ่ายหญิงก่อนเลยฝ่ายหญิงเป็นไม่ใช่แม่พันธุ์ที่ดีเอ่ยทำไมไม่ท้องท้องยากไปตรวจสิไปตรวจสิไปบำรุงสิผู้ชายเนี่ยเป็นเพศที่มีโอกาสทำให้เกิดอัตราการมีบุตรยากไม่น้อยกว่าผู้หญิงเลยโอเคผู้หญิงอาจจะมีปัญหาที่ซับซ้อนกว่าผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของอสุจิอยู่3เรื่องหลักๆนะเรื่องของการวิ่งว่ายเนี่ยจำนวนของรูปร่าง3สิ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ชายที่มีปัญหาผู้มีบุตรยากผมมีปัญหาเรื่องของรูปร่างหลายๆตัวที่มีความผิดปกติหัวมันอาจจะไม่แหลมมันอาจจะมนอสุจิไม่หล่อมากอ่ะพูดง่ายๆ เสียเซลล์นิดนึงไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเพราะว่าเรามั่นใจว่าโอ้ยฉันสบายฉันมีลูกเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่พอเจอกับเรื่องนั้นจริงๆเนี่ยกลับมานั่งคิดตัวเองว่าการมานั่งอายหรือว่านั่งเสียเซลล์ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยปล่อยวางเรื่องความเชื่อบางอย่างลงบ้างก็ดีเหมือนกันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันเป็นคนไม่มีน้ำยา ไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันทำลูกไม่ได้ไม่มีประโยชน์เลยที่จะไปคิดอย่างนั้นแล้วมันทำให้เราไม่กล้าที่ยอมรับว่าเรามีปัญหาแทนที่เอาเวลามานั่งอายดูแลตัวเองใหม่ดีกว่าเพราะเรารู้แล้วนี่ว่าเราจะต้องทำอะไรเดินเข้าไปหาหมอเข้าไปตรวจแล้วให้รู้ว่าเป็นอะไรหลังจากนั้นก็มาดูว่ามันมีกี่ทางเลือกที่เราจะแก้ไขสิ่งนั้นพ.ศ. 2565 ละความคิดนั้นโบราณมากผมคิดว่ามันควรจะตายไปตามยุคสมัยนั่นแหละบางคนประชดชีวิตเลยนะอ๋อไม่มีน้ำยาก็ ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องทำแล้วไม่อยากมีแล้วก็ไม่มีน้ำยานี่หว่าถ้าเราต้องมีความสุขจากการที่มีได้รับมุมมองจากคนอื่นน่ะชีวิตเราก็จะหาความสุขยากนะใครจะพูดยังไงก็ปล่อยเขา นะเขาจะว่าเขาจะดูถูกเขาจะอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่เรามากกว่าว่าเรามองตัวเองยังไงผู้ชายเราเองเนี่ยเรามีข้อดีหลายอย่างเขามีประสิทธิภาพเขามีความสามารถในการที่จะดูแลผู้หญิงคนหนึ่งเรื่องของความรักในครอบครัวเขาสามารถทำได้อย่างดีเลยเพียงแต่บางทีเขาอาจจะมีความแค่ผิดปกติของร่างกายนะครับอาจจะมาจากพฤติกรรมที่เขาอาจจะไม่รู้มันสะสมมาอะไรเงี้ยวันหนึ่งเรารู้ละปัญหาของเราอยู่ที่อสุจิรูปร่างไม่ดีจำนวนอสุจิน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ลุกขึ้นมาแก้ปัญหานั้นมาบำรุงมาดูแลมารักษาดีกว่าไปนั่งฟังวิพากษ์วิจารณ์เรามันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นครับ หลังจากการไปตรวจค้นพบว่าสเปิร์มของเราเนี่ยมันไม่ได้คุณภาพเราก็โชคดีที่ว่าภรรยาค้นคว้าหาความรู้เจอว่าทุกคนสามารถมีลูกได้เพราะข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นเพียงแต่คุณต้องลุกมาทำบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น นั่นคือการปรับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหลายๆอย่างนะครับพฤติกรรมของการพักผ่อนพฤติกรรมของการออกกำลังกายและที่สำคัญมากที่สุดก็คือพฤติกรรมของการกินอะไรที่ต้องกินกินแล้วต้องกินให้มีวินัยด้วยอันนี้สำคัญมากๆเลยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะหนึ่งคือต้องรู้ว่าต้องกินอะไรสองคือต้องมีวินัยกินมัน ทุกๆวันด้วยเราก็เลยตัดสินใจว่าร่วมมือกันจับมือกันไม่ได้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของภรรยาฝ่ายเดียวการไม่มีลูกหรือมีลูกไม่ได้มีบุตรยากมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องลี้ลับทุกวันนี้ความรู้เนี่ยมันเข้าถึงทุกคนแล้วและปัจจุบันเองเนี่ยอย่างเพจ Baby and Mom ก็เอาความรู้สิ่งเหล่านี้มาให้กับคุณพ่อคุณแม่คู่รักที่กำลังสร้างครอบครัวต้องการจะมีลูกเนี่ยให้เข้าใจจงมีวินัยบำรุงดูแลตัวเองจงทุ่มเทกับมันเถอะอย่าเพิ่งท้อเพราะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันคุ้มกับการทำมาก ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ